สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่รักวันนี้พบกันวันที่ 7 วันอังคารมิถุนายน 2022 นะครับ เรามาพบกันในวันนี้ด้วย บทอ่านจากจดหมายถึงชาวโรมโดยนักบุญอิกญาซีโอแห่งอันติโอกพระสังฆราชมรณสักขีหัวข้อบอกความปรารถนาฝ่ายโลกของข้าพเจ้าถูกตรึงไว้แล้วก็มีเขียนไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า เจ้าแห่งโลกนี้ต้องการจะจับตัวข้าพเจ้าและทำลายความปรารถนาของข้าพเจ้าที่มุ่งไปยังพระเป็นเจ้า ขออย่าให้ใครในพวกท่าน ได้ให้ความช่วยเหลือแต่จงแสดงตนอยู่ฝ่ายข้าพเจ้าซึ่งเป็นฝ่ายพระเป็นเจ้าด้วยจงอย่าพูดถึงพระเป็นเจ้าตราบใดที่ท่านยังรักโลกนี้ จงอย่าเก็บความคิด ริษยาไว้ และสมมุติว่าข้าพเจ้าต้องไปหาท่านเพื่อขอให้ท่านยื่นมือช่วยข้าพเจ้าท่านก็จงอย่าเชื่อคำพูดของข้าพเจ้าจงเชื่อสิ่งที่ข้าพเจ้าเขียนนี้แทน แม้ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่และเขียนจดหมายนี้แต่ข้าพเจ้าก็ปรารถนาที่จะตายความรักของพระเจ้าของข้าพเจ้าได้ในชีวิตถูกตรึงกางเขนเสียแล้วและข้าพเจ้าไม่มีความปรารถนาสิ่งฝ่ายโลกอีกเลย แต่ภายในข้าพเจ้ามีน้ำทรงชีวิตที่กล่าวในห้วงลึกของจิตใจข้าพเจ้าว่า จงมาหาพระบิดาเถิดข้าพเจ้าไม่สนใจในอาหารที่บูดเน่าได้หรือในความสุขแห้ง หรือในความสุขแห่งโลกนี้อีกแล้ว ข้าพเจ้าปรารถนาแต่ขนมปังจากสวรรค์คือพระกายพระคริสต์เจ้าผู้สืบสายมาจากดาวิดและต้องการดื่มพระโลหิตของพระองค์ซึ่งหมายถึงความรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลายข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะมีชีวิตในสภาพเช่นนี้อีกต่อไปแล้ว และถ้าท่านจะช่วยข้าพเจ้า ให้ได้รับความปรารถนาให้ได้รับตามความปรารถนานี้ก็ขอให้ กรุณาช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิดเพื่อ ว่าท่านจะได้รับความกรุณาเช่นเดียวกันสรุปคำขอร้องของข้าพเจ้าคือ ขอให้ท่านเชื่อถึงสิ่งที่ข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านพระเยซูเจ้าจะทรงทำให้ท่านเข้าใจดีว่าข้าพเจ้ากำลังพูดความจริงความจริงเท่านั้นที่จะมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ที่ตรัสพระวาจาแห่งความจริงของพระบิดาเจ้า โปรดภาวนาเพื่อข้าพเจ้าจะได้รับสมปรารถนาด้วย ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านไม่ใช่ในฐานะมนุษย์ธรรมดาแต่ในฐานะผู้ที่เข้าใจความคิดของพระเจ้าถ้าข้าพเจ้าต้องถูกตัดสินให้ได้รับความทรมานก็เป็นข้อพิสูจน์ถึงความปรารถนาดีของท่านแต่ถ้าคดีของข้าพเจ้าถูกเลื่อนเวลาไปข้าพเจ้า ก็ได้แต่คิดว่าท่านปรารถนาร้ายต่อข้าพเจ้า ครับนี่ก็เป็น บท จดหมายนักบุญ เปาโลนะก็เขียนถึง บทจดหมายของท่านนักบุญอิกญาซีโอแห่งอันติโอกนะครับพระสังฆราชที่เป็นมรณสักขีและก็เขียนจดหมายถึงชาวโรมนะครับท่านที่ถูกจับและถูกจับอยู่ในคุกก็มาไม่ได้แล้วก็บอกว่า ความปรารถนา ฝ่ายโลกของข้าพเจ้าถูกตรึงไว้แล้วก็หมายความว่าท่านนักบุญนั้นก็มีความคิดว่า เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ความต้องการตามภาษามนุษย์ของท่านนั้นมันหมดสิ้นไปแล้วได้ถูกตรึงไปตรึงตายไปพร้อมกับกางเขนของพระคริสต์เจ้าแล้วขณะนี้ก็ปรารถนาที่จะ ให้ชีวิตของท่านนั้นดำเนินไป ด้วยการรับทรมานก็ เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ให้ได้รับสิ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงปรารถนานั้นให้ท่านต้องเป็นนั่นก็คือการเป็นพยานการยืนยันถึงความเชื่อให้กับบรรดา พี่น้องสบุรุษอะไรต่างๆนั้น ท่าน ก็จดหมายแล้วก็ถึงชาวโรมแล้วก็เตือนจิตใจชาวโรมให้เข้มแข็งที่จะเป็นพยานแล้วก็ยืนยันถึงพระเยซูเจ้าพี่น้องมันลึกซึ้งและมันก็ยิ่งใหญ่นะครับที่ บุคคลคนหนึ่งที่ มีความเชื่อมั่นใจและก็มั่นคง และก็ มอบทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไว้กับพระเมตตาของพระเจ้าไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะถูกฆ่าถูกตายถูก ทำร้ายอะไรก็แล้วแต่นั้นก็เพื่อยืนยันถึง องค์พระเยซูเจ้ายืนยันถึงความรักและพระเมตตาของพระองค์ท่านก็ยอมดังนั้นเองพี่น้องเราจึงมี บรรดามรณสักขีมีบรรดานักบุญมากมายที่ยอมตายเพื่อยืนยันความเชื่อยืนยันถึงความรักของพระเยซูเจ้านะในประเทศไทยของเราก็มีพี่น้องก็ทราบแล้วพ่อคงจะไม่ต้องอธิบายมากนะเราก็มีบุญญาราศีทั้ง7แห่งประเทศไทยที่สองคอน มีคุณพ่อนิโคลัสที่ ทุ่มเทชีวิตและอื่นและนอกนั้นเราก็ยังมีอีกจำนวนมากมายที่ไม่ได้ประกาศไม่ได้ ยืนยันออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ก็มีอีกมากมายที่ ได้มีชีวิตเช่นนี้ได้เป็นแบบอย่างได้เป็น ประจักษ์พยานถึงความรักของพระบิดาเจ้านะก็เยอะแยะนะครับเราก็ทราบได้กันดีแล้วเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราแต่ละวันก็ขอให้เราดำเนินชีวิตไปแล้วก็มีชีวิตพร้อมที่จะเป็นผู้หนึ่งที่จะยืนยันถึงความรักของพระเยซูเจ้าด้วยชีวิตด้วยกิจการด้วยการกระทำของเรานั่นคือการประกาศนะครับการประกาศซึ่งมันไม่ได้เหมือนกับการสอนนะการประกาศนั้นคือ ยืนยันด้วยกิจการ ด้วยคำพูดด้วยก็ได้ด้วยแนวคิดแต่ว่าสำคัญก็คือด้วยกิจการด้วยกระทำด้วยชีวิตของตนเองนะครับขอให้ชีวิตของเราก็เป็นแบบอย่างและก็ทำหน้าที่ที่จะประกาศองค์พระเป็นเจ้าองค์พระเยซูเจ้าในชีวิตเสมอทุกๆวันนะครับ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและสถิตอยู่ตลอดไปเทอญ